เรื่องย่อละคร นักรบตาปีศาจ ประเทศไทยเกิดการลักพาตัวดารา นางงาม นางแบบ นายแบบ และหนุ่มสาวหน้าตาดี อายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบห้า ปี ทั้งหมดหายตัวไปอย่างลึกลับอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะผู้หญิงสาวๆสวยๆ จนตื่นตระหนกกันไปทั่ว ตำรวจพยายามตามสืบหาตัวคนร้าย แต่ก็ยังไม่ได้ข้อมูลที่มากพอ ในช่วงเวลาเดียวกัน ในกรมทหารแห่งหนึ่ง มีการประชุมสัมมนาลับในโครงการระดับชาติ ชื่อ การสัมมนาลับตามข้อตกลงระหว่างไทย ฝรั่งเศส เพื่อพัฒนาสมรรถภาพของกองทัพและประสิทธิภาพของอาวุธที่ใช้สู้รบในภูมิประเทศแถบเอเชีย การประชุมครั้งนี้มีนายทหารผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิค และยุทธวิธีมาร่วมประชุมหลายนาย รวมทั้งพันตรี อัคคี และพันตรีบันดาล เพื่อนสนิท มีโอกาสเข้าร่วมสัมมนาครั้งนี้ โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากฝรั่งเศส พันโทเดโก คนออกแบบตาปีศาจ ด็อกเตอร์ซิมอนยัง ผู้ค้นคว้าหาสารมาผลิตตาปีศาจเข้าร่วมประชุมด้วย ตาปีศาจ Evil Eye นับว่าเป็นอาวุธสำคัญที่สุด ถ้าสำเร็จจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ทำลายฝ่ายตรงข้าม ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ในภูมิประเทศใด ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน โดยอาศัยอุณหภูมิความร้อนของร่างกายที่เปล่งออกมา แล้วจะปรากฏภาพบนจอเครื่องรับ มีทั้งขนาดใหญ่ที่ใช้ในกองทัพ และมีขนาดเล็กที่ใช้ในหน่วยจู่โจม ที่สำคัญสามารถใช้แทนดวงตามนุษย์ได้ โดยการผ่าตัดเชื่อมกับระบบการมองเห็นของดวงตามนุษย์ แต่มนุษย์คนนั้นต้องยอมเสียสละดวงตาของตนเองหนึ่งข้าง เพื่อใส่ Evil Eye ภาพที่เห็นจะเป็นขาวดำเท่านั้น และสามารถมองทะลุกำแพงได้ มีเซลล์พิเศษที่สะสมแสงอินฟราเรดแล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานที่มีความร้อนสูง ความเร็วดุจแสงอำนาจการทำลายล้างศัตรูที่ตรวจพบเห็นได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงมาก ดวงตานี้ใช้สารสังเคราะห์พิเศษ พี พี เจ็ดหนึ่ง ซึ่งทดสอบแล้วว่าไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ การสัมมนาที่กรุงเทพครั้งนี้ ด็อกเตอร์ยังและพันโทเดโก ได้นำอุปกรณ์ต้นแบบมาสาธิตด้วย อุปกรณ์นี้ต้องใช้กับผู้ที่ตาบอดใหม่ๆ เส้นประสาทไม่บอบช้ำ จึงจะได้ผลเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งยังหาคนที่มีคุณสมบัติพร้อมไม่ได้ อัคคีสนใจมาก ถึงขนาดขอเป็นอาสาสมัครในการทดลองครั้งนี้ แต่ด็อกเตอร์ยังและพลโทพิชัย ผู้บังคับบัญชาของเขาไม่เห็นด้วย และไม่ยินยอม อัคคีรูปร่างสูงใหญ่ กล้ามเนื้อสวยงาม เป็นผลมาจากการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง มีภรรยาสาวแสนสวยชื่อ วิชุดา กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกได้สามเดือน อัคคีทั้งรักและทนุถนอมวิชุดามาก เย็นนั้นหลังจากออกกำลังกาย อัคคีพาภรรยาไปรับประทานอาหาร จากนั้นซื้อของเด็กอ่อนที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ความหล่อและสวยของทั้งสอง สะดุดตาผู้คนมาก ชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งเฝ้ามองและสะกดรอยทั้งสองตลอด อัคคีไม่ได้ระวังเรื่องความปลอดภัย แต่กลับระวังวิชุดาไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ จึงไม่ได้สังเกตว่าถูกติดตาม ทั้งสองเดินออกมาถึงลานจอดรถ ชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นเข้ารุมล้อมจับทั้งสอง โดยใช้ปืนขู่จะฆ่าวิชุดา อัคคีไม่กล้าต่อสู้ กลัววิชุดาบาดเจ็บ จึงจำยอมขึ้นรถตู้ที่สตาร์ทรออยู่แล้ว วิชุดาหวีดร้องเพราะโดนทำร้าย เนื่องจากขัดขืน อัคคีแทบบ้าคลั่ง เขาเจ็บใจที่ทำอะไรไม่ได้ ทั้งสองคนถูกพวกคนร้ายจับมัดอย่างน่าสมเพช ระหว่างนั้น อัคคีได้ยินตามที่พยายามแอบฟังว่า ตนทั้งคู่หล่อสวย สมบูรณ์แบบมาก เพราะเหมาะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี ท่านเลขาต้องพอใจมาก อัคคีพยายามหาทางหนี พวกมันมองวิชุดาอย่างพึงพอใจ และพยายามลวนลาม แม้อัคคีจะขอร้องว่าเธอท้อง กลับยิ่งเป็นการยั่วยุ ให้พวกมันอยากลวนลามเธอมากขึ้น จนถึงขั้นหยุดรถข้างทาง ฉุดเธอลงจากรถในบริเวณเปี่ยวมืด เสียงหวีดร้องขอความเมตตาของภรรยา และเสียงเฮฮาของพวกมัน ทำให้อัคคีแทบคลั่ง เพราะแค้นและสงสารภรรยา วิชุดาถูกพากลับขึ้นมายังรถ ในสภาพเหมือนตุ๊กตาที่โดนฉีกทิ้ง เข้าผวากอดอัคคีร้องไห้อย่างน่าเวทนา อัคคียิ่งแค้นกระพือหือโหม อัคคีและวิชุดาถูกพาตัวไปพบเลขา ชายร่างเล็กผิวดำ เดินมาดูอัคคีและวิชุดาอย่างพอใจ แต่เมื่อรู้ว่าวิชุดากำลังท้อง จึงสั่งกำจัดทันที อัคคีแทบคลั่งขอร้องอย่างไรก็ไม่เป็นผล วิชุดาหวีดร้องหวาดกลัว อัคคีตะโกนด่าสาปแช่ง พวกมันหัวเราะสนุกราวกับชีวิตคนคือผักปลา จับวิชุดาล็อกแขนล็อกคอ ใช้มีดคมกริบปาดคอเธอจนสิ้นใจต่อหน้าอัคคีที่โดนจับล็อกเช่นเดียวกันกับวิชุดา เลขาสั่งให้ดับสปอตไลท์ขวาของอัคคีทันที ต่อด้วยข้างซ้ายในวันรุ่งขึ้น อัคคีถูกลากไปขังไว้ในห้องแบบเดียวกับที่ขังคนอื่นๆ เขาเห็นทั้งหมดล้วนเป็นคนหนุ่มสาวที่หน้าตาดีทั้งสิ้น อัคคีถูกพาไปที่ห้องผ่าตัด และถูกจับมัดไว้กับเตียง วางยาหมดสติ เขารู้สึกตัวอีกที พร้อมกับความเจ็บปวดที่ตาขวา มีผ้าก๊อซชุ่มเลือดปิดตาอยู่ เขาแค้นใจมาก และจะไม่ยอมโดนควักตาข้างซ้ายไปอีกข้าง จึงแกล้งทำว่ายังหมดสติ หมดเรี่ยวแรง พวกมันต้องรีบมาดูแล กลัวสินค้าคุณภาพอย่างเขาจะตาย เป็นไปตามแผน อัคคีหนีออกไปจากสถานกักกันนั้น ในสภาพที่บอบช้ำเต็มที ตาเกือบเน่า เขากลับไปกรมทหาร ไปหาบันดาลทันที บันดาลพาเขาไปส่งโรงพยาบาลในหน่วย เรื่อง Evil Eye หรือตาปีศาจผุดเข้ามาในสมองทั้งสองของบันดาล เขาจึงรีบติดต่อพลโทพิชัยให้เข้ามาดูอาการอัคคี ขอรับการผ่าตัดใส่ Evil Eye ด้วยแรงแค้นและความหวังว่าจะจัดการแก้แค้นให้ภรรยา ดอกเตอร์ยันและพันโทเดโกถูกตามตัวมาปรึกษาและเห็นด้วยกับการผ่าตัด การผ่าตัดสำเร็จเรียบร้อยดี อัคคีมีกำหนดการพักฟื้นหลายสัปดาห์ ถึงจะเริ่มหัดใช้ Evil Eye ได้ อัคคีปิดบังสาเหตุกับผู้บังคับบัญชา บอกเพียงว่าประสบอุบัติเหตุ ภรรยาตาย มีเพียงบรรดาที่รู้ความจริง เรื่องราวเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับร้อยโทวิชุดา และน้องสาวในวันเดียวกันกับที่เกิดเหตุอัคคีและวิชุดา สองพี่น้องคนสวย ร้อยโทวิชุดา นักแม่นปืนมือหนึ่งของกรมหน่วยสืบสวนลับ โดนจับตัวจากคนกลุ่มเดียวกัน ระหว่างเดินออกจากซุปเปอร์มาร์เก็ตมาขึ้นรถ ร้อยโทวิชุดาหนีได้ แต่ห่วงน้องสาวจึงไม่หนีเลยโดนจับทั้งคู่ น้องสาวโดนข่มขืนและฆ่าระหว่างทาง วิชุดาหัวใจสลาย แต่แอบฮึดวางแผนหนี หลอกให้พวกคนร้ายตายใจ แล้วเล่นงานแย่งปืนมาได้ หนีมาแบบทุลักทุเลเช่นกัน ร้อยโทวิชุดากลับมารายงานหัวหน้าที่ระแคะระคายเรื่องหนุ่มสาวโดนจับตัว และกำลังสืบเรื่องนี้อยู่อย่างลับๆ โดยคัดเลือกตำรวจสาวสวยยอดฝีมือสี่คนไปทำงานลับนี้ด้วย ร้อยโทวิชุดาสมัครคัดเลือกทันที และก็ได้สมใจ พร้อมกับสาวสวยอีกสามคน ทั้งหมดได้ทราบเรื่องพันโทผู้หนึ่งว่าเกิดเรื่องเช่นนี้กับภรรยา จึงแย่งกันและแข่งกันเข้าถึงพันโทผู้นี้ ซึ่งก็คืออัคคีนั่นเอง รูปของอัคคีถูกแจกมายังสี่คน ทุกคนต่างแอบปลื้มอัคคี ยกเว้นวิชุดาที่สงวนทีท่าเอาไว้ ระหว่างพักฟื้น บันดาลให้ประกายดาว ลูกสาวคนสวย ดาวมหาวิทยาลัย คอยดูแลเรื่องอาหารและความเป็นอยู่ให้อัคคี ประกายดาวสวยมาก ยิ่งวิชุดาเสียชีวิต ทำให้ประกายดาว แอบหวังลึกๆ อัคคีก็เอ็นดูประกายดาวมาก แต่ไม่ใช่ในแบบชู้สาว ยังไม่ถึงกำหนดใช้ดวงตา แต่อัคคีพยายามฝึกการใช้อีวิลอายทุกวัน ด้วยใจร้อนรุ่มสุม ด้วยเพลิงแค้น แน่นจนอกแทบระเบิด โดยหารู้ไม่ว่า ความแค้นคือการเพิ่มผลสำเร็จให้เร็วและง่ายขึ้น ฝ่ายพวกวิชุดาต่างแย่งแข่งขันตามหาอัคคี แต่ยังไม่มีใครพบ เพราะเขายังพักฟื้นอยู่ ระหว่างนั้นวิชุดาและเพื่อนก็แอบสืบหาพวกคนร้ายไปด้วย ด้วยการเที่ยวเตะไปตามแหล่งสำราญที่อาจพบคนร้าย ทั้งสี่ไปพบกับ พรทิพาเมตตาธรรม สาวสวยหมวยอึ๋ม น้องสาวคนเดียว และเป็นสุดรักตามใจของหมอเมตตาธรรม เจ้าของโรงพยาบาลชื่อดังเพชรน้ำเอก มีชื่อเสียงทางด้านบริจาคและช่วยการกุศล พรทิพาบ้าคลั่งผู้ชายมาก โดยเฉพาะกับหนุ่มๆหน้าตาดี เห็นใครหน้าตาถูกใจ จะฉุดคร่าไปทำพ่อพันธุ์ ควักผ่าอวัยวะ แต่ก่อนจะลงมือทำ มักจะเอามาบำเรอตัวเองก่อนจนเบื่อ แม้พี่ชายจะพยายามห้ามปรามก็ไม่ฟัง จนมามีเรื่องกับพวกวิชุดา เพราะชายที่เธอหมายฉุดคร่ามาตอแยวิชุดา แล้วเกิดเรื่องตบตีกันขึ้น การหายตัวของประกายดาวทำให้อัคคีเป็นห่วงมาก คาดการณ์ว่าต้องเป็นคนกลุ่มเดียวกับที่จับเขาไปนั่นเอง เขาหาข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ แต่ไม่ได้ข้อมูลใดๆ ทั้งโกรธ ทั้งแค้นอัดแน่นแทบคั่ง ส่งผลให้รู้สึกปวดตาขวา แสงบางๆสีแดงพุ่งออกจากตาเผาหนังสือพิมพ์ตรงหน้าเป็นรูกวง อัคคีตกใจ รีบดับไฟก่อนจะเผาบ้านพักให้วอดไปทั้งหลัง คำอธิบายของด็อกเตอร์ยังเริ่มแจ่มกระจ่างถึงอานุภาพร้ายแรงของ Evil Eye หรือตาปีศาจ อัคคีตั้งใจจะใช้สิ่งนี้เป็นอาวุธทำลายล้างพวกคนร้าย อัคคีถูกสั่งให้ไปพักฟื้นที่ลพบุรี หลังจากประกายดาวหายไป ที่ลพบุรี อัคคีมีเพื่อนสนิทจอมเจ้าชู้ ชอบเล่นเครื่องบินเล็ก มีภรรยาแต่ไม่พามาอยู่ด้วย สาเหตุคือเพื่อจีบสาวที่นี่ได้สะดวก อัคคีหาทางแก้แค้นด้วยการให้เพื่อนไปแอบเบิกอาวุธทำลายล้างให้เหมาะมือ และมีอานุภาพร้ายแรง เพื่อจัดการพวกคนร้าย เมื่ออัคคีได้ของที่ต้องการ เขาก็ย้อนมากรุงเทพเพื่อจัดการคนร้าย เขาพยายามนึกถึงภาพตึกใหญ่ร้างที่เปี่ยว ต้องผ่านลำคลอง จำได้ว่ามาโผล่แสนแสบ จำบ้านที่ไปถามทางได้ อัคคีคำทางไปจนพบสถานกักกันนรก เขาเพ่งมองฝ่าความมืดด้วย Evil Eye มองทะลุกำแพง เห็นความเป็นไปได้ในนั้นทุกสิ่ง เขารู้ว่าศัตรูอยู่ไหน อัคคีบุกเดี่ยวเข้าทำลายล้าง พวกคนร้ายตายเกือบหมดสิ้น ที่รอดตาย ก็หนีกระเจิงไป อัคคีปล่อยคนที่ถูกขังทั้งหมด หลายคนต้องสูญเสียดวงตาเหมือนเขา อัคคีค้นเอกสารในห้องทำงานเลขา พบรายงานส่งสินค้าให้คลินิกศัลยกรรมของหมอสยุมพร อัคคีโทรเรียกตำรวจมารับคนที่โดนจับตัว เขาระเบิดทำลายตึกนั้นทั้งหมด และรีบออกจากที่นั่นก่อนที่ตำรวจจะมาถึง อัคคีไม่ต้องการพบตำรวจ เขาไม่ต้องการให้ทางการรู้เรื่องการแก้แค้นของเขา ส่วนวิชุดา แนนซี่ ริกกี้ ซาร่า ได้ความว่ามีพันตรีผู้หนึ่งชื่ออัคคีกับภรรยา ถูกจับตัวไปและหนีออกมาได้ แต่อัคคีหนีมาได้เพียงลำพัง และคาดว่าภรรยาน่าจะเสียชีวิตแล้ว ทุกคนต่างแอบแย่งกันเพื่อเข้าถึงตัวอัคคีก่อน สาวๆแอบติดใจอัคคีจากรูปถ่าย ยกเว้นวิชุดา จึงกลายเป็นว่าต่างแอบแข่งขันกันไกลๆ โดยไม่แสดงออก สองสามวันต่อมา อัคคีแฝงตัวเป็นคนไข้ ขอรับการผ่าตัดเปลี่ยนดวงตา ที่คลินิกหมอสยุมพร โดยเขาระบุว่าต้องเป็นหมอสยุมพรเท่านั้น แม้เสียเงินเพิ่มก็ตาม อัคคีได้พบหมอสยุมพรตามต้องการ อัคคีถึงกับอึ้ง เพราะหมอสยุมพรดูนิ่งและดุจนไม่น่าจะเป็นหมอศัลยกรรมเก่งๆ สยุมพรมองอัคคีแบบพึงพอใจในรูปร่างหน้าตา เธออ่อยใส่เต็มที่ และรับปากจะหาดวงตาของคนจริงๆ มาเปลี่ยนให้อัคคีด้วย วิทยาการทางการแพทย์ล้ำหน้ามาก ถึงขั้นเปลี่ยนอวัยวะได้ทุกส่วน โดยใช้อวัยวะของคนจริงๆ และอวัยวะเหล่านี้ได้มาจากการบริจาคจากคนที่เต็มใจขายให้ อัคคีรู้ทันทีว่ามาจากคนที่โดนจับตัวมาต่างหาก เขาตัดสินใจจับตัวหมอสยุมพร เพื่อถามหาแหล่งส่งอวัยวะเหล่านั้น ลูกน้องสยุมพรมีมากเกินไป ประกอบกับอยู่ในแหล่งชุมชนคนหนาแน่น ทำให้อัคคีไม่ได้คำตอบจากหมอสยุมพร เขาปล่อยหมอสยุมพรหลุดมือไป ระหว่างนั้นมีผู้กดสัญญาณเกิดเหตุร้ายจนเรื่องบานปลาย และทำให้ตำรวจต้องมา อัคคีจำต้องหลบตำรวจ ระหว่างทางกลับที่พัก เขารู้สึกตัวว่าถูกเด็กหนุ่มคนหนึ่งสะกดรอยตาม จึงดักรอและจับตัวได้ เมื่อดึงหมวกที่สวมหลุดออกมา อัคคีแปลกใจ เพราะนั่นคือสาวสวยผมสั้นทอมบอย และสวยมากจนอัคคียอมรับ เธอปฏิเสธเรื่องการสะกดรอยตาม แถมยังบอกว่าถ้าเขาไม่ปล่อยตัวเธอ เธอจะโวยวายว่าโดนเขาทำอนาจาร อัคคีจำใจต้องปล่อย เด็กสาวยิ้มแบบมีชัย เด็กสาวคนนั้นคือวิชุดานั่นเอง ส่วนแนนซี่ เร็กกี้ ซาร่า ตามมาแต่ไม่ทัน จึงเห็นแต่อัคคีกำลังมีปากเสียงกับวิชุดา และทั้งสามสาวพยายามเสนอตัวเข้าไปไกล่เกลี่ย แต่ทั้งสองคนปฏิเสธว่าไม่มีปัญหา สามสาวพยายามทำตัวให้ใกล้ชิดอัคคี อัคคีก็ยิ้มมีไมตรีให้สามสาว ทั้งสามสาวมีความหวัง วิชุดาแอบหมั่นไส้ อัคคีจึงขอตัว ก่อนจากไป เขายิ้มแบบเย้ยๆขำๆใส่วิชุดา สามสาวกับวิชุดามีท่าเล่ๆใส่กัน พูดจากันแนะกันแหนใส่กัน คืนนั้น อัคคีย้อนมาที่คลินิกหมอสยุมพรอีกครั้ง เขาใช้ Evil Eye สำรวจภายในของคลินิก นอกจากการวางกำลังคนเพิ่มแล้ว เขายังพบตู้โลหะใบใหญ่แข็งแรงมาก และมองไม่ทะลุ เขาคาดว่าจะเป็นตู้เก็บอวัยวะสดๆ ที่ถูกตัดมา จึงแฝงตัวเข้าไปในตึก อัคคีค่อยๆเก็บคนร้ายทีละคน จนเหลือคนสุดท้ายที่เฝ้าตู้ เขาบังคับถาม จนสาวถึงการรับส่งของที่อยู่ในตู้ และจะส่งกันวันไหน อัคคีปิดปากคนสุดท้าย และพยายามเปิดตู้ แต่ไม่สำเร็จ จึงใช้วิธีวางระเบิด จนคลินิกหมอสยุมพร พังราบในเวลาเพียงไม่กี่นาที ขณะที่อัคคีกำลังหนีโดยเดินปะปนไปกับผู้คนที่มามุง มีรถเก๋งสีแดงเพลิงขับมาประชิดตัว กระจกหน้าต่างเปิดออก วิชุดานั่นเองเรียกให้เขาขึ้นรถมากับเธอก่อนจะหนีไม่ทัน อัคคีจำได้ทันทีว่าเป็นสาวสวยคนที่สะกดรอยตามเขานั่นเอง เขายอมไปกับเธอเพราะอยากรู้ว่าเธอเป็นใคร สามสาวขับตามหลังมาพยายามกดแตรเรียกแต่ไม่ทันเพราะอัคคีขึ้นรถไปกับวิชุดาแล้วสามสาวเจ็บใจมากขับรถไล่ล่าจนอัคคีคิดว่าคนร้าย วิชุดาหัวเราะขับรถซิ่งหนีสามสาวจนตามไม่พบ หญิงสาวขับรถไปที่ริมสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง และวิชุดาขอร่วมงานด้วยเธอเอ่ยชื่ออัคคีและรู้ถึงยศตำแหน่งแต่อัคคีปฏิเสธแต่เมื่อเธอเรียกชื่อยศตำแหน่งอัคคีและเธอบอกว่าเธอทราบเรื่องราวที่ผ่านมา ถึงการสูญเสียภรรยากับลูกในท้อง เธอขู่อัคคีว่าเธอรู้เรื่องราวการวางระเบิดที่คลินิกหมอสยุมพร และถ้าไม่ยอมให้เธอร่วมงานด้วยเธอจะนำเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจ และรายงานกับผู้บังคับบัญชาของเขา อัคคีจำยอม เขาหงุดหงิดที่เธอไม่ยอมบอกข้อมูลส่วนตัวของตัวเอง เพียงบอกว่าชื่อวิชุดาเหมือนภรรยาของเขา และเป็นอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติเหรียญทอง ถ้าไม่พอใจที่ชื่อซ้ำจะเปลี่ยนชื่อให้ ทั้งสองคนนัดพบกันในคืนต่อมาโดยอัคคีย้ำให้เธอแต่งตัวสวยๆ อัคคีจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบกองทัพ จึงตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษเฉพาะกิจขึ้นเพื่อกวาดล้างขบวนการนี้ ส่วนประกายดาวลูกสาวบันดาลรอดจากการถูกเฉือนอวัยวะขายไปได้ เพราะเธอมีคุณสมบัติในการเป็นแม่พันธุ์ที่ดีแต่โดนเอาไข่ไปสร้างเด็กหลอดแก้วทุกเดือน หมอชูเกียรติใช้ไข่จากแม่พันธุ์ที่ดีไปผสมกับเชื้อจากพ่อพันธุ์คือชายหนุ่มหน้าตาดี และนำตัวอ่อนไปฝังไว้ในท้องหญิงสุขภาพแข็งแรงจนคลอด และส่งไปเลี้ยงในฟาร์มเด็กก่อนส่งขาย อัคคีกับวิชุดาและทีมเฉพาะกิจสามารถจับหมออรุณกับพรทิพาได้ส่วนประกายดาวใช้ความฉลาดและไหวพริบส่งข่าวมาถึงบ้านทำให้อัคคีและวิชุดานำทีมมาช่วยเธอและคนอื่นๆได้ ประกายดาวยืนยันข้อมูลของหมอชูเกียรติให้ทราบ อัคคีและวิชุดาตามไปจับได้ทุกคน หมอชูเกียรติตัวจริงตายไปพร้อมกับความฝันที่จะพัฒนาสายพันธุ์มนุษย์ให้สวยฉลาดสมบูรณ์แบบอย่างผิดธรรมชาติ เรื่องร้ายจบไป พันตรีอัคคีจึงรู้ว่า วิชุดาว่าที่ภรรยาคนใหม่ของเขา เป็นร้อยตำรวจโทหญิง นักแม่นปืน ที่ถูกส่งเข้ามาร่วมงานกับเขา ส่วนสาวสวยที่พยายามมาร่วมมือกับเขาก็คือ ตำรวจหญิงที่ได้รับการคัดเลือกมาเช่นกัน สามสาวยอมรับความพ่ายแพ้ต่อวิชุดา รวมทั้งประกายดาว แม้ผิดหวังจากอัคคีก็ต้องยอมรับความจริงข้อนี้ อัคคีและวิชุดาตกลงร่วมชีวิตกัน ผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายร่วมกันจัดงานแต่ง ในงานแต่งทั้งสองต้องเดินผ่านซุ้มทหารและตำรวจมาขึ้นเวที และตัดเค้ก ประกายดาวสามารถรับช่อดอกไม้ได้ ทุกคนส่งสองคนขึ้นรถผูกโบ แต่งด้วยดอกไม้ ขับรถเปิดประทุนไปฮันนีมูน ท่ามกลางความชื่นชมยินดี ยกเว้นสมุด แต่บรรดาสะกิดให้มองไปที่สามสาวตำรวจหญิง สมุดผวาไป แต่ชะงัก แม้แต่ในงานแต่ง เธอยังพกปืนไว้กับชุดมางาน สมุดจ๋อย อัคคีและวิชุดาจอดรถจูบกัน บนทางเนินเขาสวยงาม